ถ่ายคลิปด้วย
ฮะ
ถ่ายคลิปด้วย
<laughs> อ่ะมาแล้ว อยู่ไหนเนี่ย
หน้าโกดังเราอะ
โอเคอุ้ยเฮียวิ่งไปไม่ได้เดี๋ยวแม่งเห็น อยู่ไหนเนี่ย มึงอ่ะมึงอยู่ไหน
ตู้คอนเทนเนอร์
ใครวะที่วิ่งวิ่งวิ่งอยู่น่ะมึงเหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยมันยิง โดนปะ
โดนโดนไปนัดหนึ่ง ใครบอสชื่อบอส
อยู่ไหนวะ อยู่ในโกดังเหรอ
เนี่ยเขาหลุดแล้วเขาหลุดแล้วไปใกล้ไปใกล้
มันออกมันออกมั่งหรือมันหลุด
หลุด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 ขึ้นเงี้ยหลุดไปใกล้ไปใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยิงซอมบี้ตัวหนึ่งก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมีปืนกลมีปืนกลเฮ้ยใครยิงอ๋ออ๋อ
พี่ พี่ยิงพี่ยิง
ตกใจ เดี๋ยวรีบไปใกล้เขาหลุดเขาหลุดเดี๋ยวเขาเข้ามา
เนี่ยเดี๋ยวพี่รออยู่บนภูเขาเนี่ย มันอยู่ในโกดังเหรอ
เนี่ยเนี่ยอยู่ข้างโกดัง
อ๋อน่านะไอ้เหี้ยกำลังดิ้นเดินเดินเลยอุ้ยไอ้เหี้ย ซอมบี้แดกกู
เลือดไหลเลย
อืม
เฮ้ยเปิดกระเป๋าได้ด้วยวะ
โดได้ปะ
เย้ ของพ่อๆกับเราแหละ
อืม ดูรถด้วย
ดูรายชื่อไว้ด้วยดูรายชื่อไว้ด้วยหลุดใช่ไหมเขาหลุดใช่ไหม เห็นไหม
โอเพนสิ จึ๊บโอ้โห เฮ้ย เปิดกระสุน
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็เข้ามา
อ่ากูขอโดกระสุนปืนไอ้นี่หน่อยนะ อ้าวมันออกไปแล้ววะ ในรถมีอะไรวะ
ระวังระวังเข้ามา
ไหนวะ
ระวังมันเข้ามานี่นี่มานี่มานี่ คนละคนละด้านคนละด้าน
นี่นี่กูอยู่ด้านนี้ โอ้โห รอกันแบบว่า
กูต้องยิงมึง เราแบบว่ากูต้องยิง
นั่นไง ยิงมันเลย
ขอยิงขอยิง ตายแล้วเฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
เอาให้ตาย
ตายแล้ว
อือฮึ
yes yeah คลิปแรกนะครับที่ยิงคนได้นะ
อืม